เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้น้อง ไม่ว่ามขจะออกแนวไหนออกแนวง่ายกว่าเดิม ออกแนวยากกว่าเดิม หรือออกแนวประหลาดนะครับ พี่คิดว่า Washi Tutor สามารถติวได้ครอบคลุม สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่เพจ Washi Tutor by พี่หมอไอซ์เนาะนะครับ พี่ก็จบแล้วนะครับ เรียนจบแล้วนะครับ จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็อาจจะเห็นเนาะว่าเออพี่เริ่มว่างมากขึ้นแล้วนะครับ มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานติวมากขึ้นนะครับ ทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็มาอัปเดตนะครับคอร์สเรียนนะครับ NETSAT มขหกห้านะครับ เพื่อเตรียมให้น้องๆม ห้า และม หก สอบให้ทันภายในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ถ้ามขไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะเออแล้วก็สามารถสอบอีกรอบหนึ่งภายในปีหน้าได้ด้วยใช่ไหมปี สองห้าหกหก ด้วยนะครับ ทุกคนมาเดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวนะครับ เริ่มจากวันนี้เริ่มจากวิชาคณิตศาสตร์ก่อนเลยละกันนะครับ เพราะว่าพี่ได้จัดทำนะครับจัดทำเฉลยนะครับ แนวข้อสอบปี หกห้า ของคณิต NETSAT มขเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นน่ะนะครับ ทุกคนพี่ไออยากให้น้องๆฟังก่อนนะครับ ว่าคอร์สเรียนคณิต NETSAT มขของพี่เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ รบกวนนะครับทีมงานนะครับช่วยหาหน่อยนะครับ หนังสือคณิต NETSAT มขนะครับ หน้าปกเป็นรูปมขนะฝากไว้ด้วยนะครับ หนังสือคณิตศาสตร์นะครับ โอเคครับสำหรับน้องๆที่ลงเรียนคอร์สคณิต NETSAT กับพี่นะครับ พี่ต้องบอกก่อนว่ามี สอง รอบนะครับ คือรอบสดและรอบออนไลน์นะครับ รอบสดเนี่ยพี่ไอซ์จัดติวนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับออยู่เส้นตรงแถวโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะครับ เป็นตึกเก่าพี่เบนสอนฟิสิกส์นะครับ เด็กๆขอนแก่นเนี่ยน่าจะรู้จักพี่เบนกันดีอยู่แล้วทุกคนนะครับ โดยที่นะครับพี่จะจัดเดี๋ยวพี่จะบอกวันอีกทีนะ พี่จะจัดคอร์สนะครับช่วงพฤษภาคมปี หกห้า นะครับ ช่วงเปิดเทอมนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้พี่ไอกำลังกำลังจะย้ายจากสตูดิโอเก่านะครับ เดี๋ยวจะไปเจอกันนะครับตรงนั้นเนาะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่แจ้งวันเวลาอีกทีใน ไอ จี นะครับ washi underscore tutor ส่วนรอบออนไลน์เนี่ยนะครับน้องสามารถจริงๆ น้องสามารถเริ่มเรียนได้เลยนะครับตั้งแต่ช่วงเมษายนนี้นะครับโดยจะเป็นคอร์สเวอร์ชันเก่า แต่ว่าถ้ามีเวอร์ชันใหม่พี่ไอก็จะอัปเดตให้น้องเหมือนเดิมครับดังนั้นเนี่ยสมัครวันนี้ก็ได้เรียนก่อนนะครับรวมถึงได้เรียนคอร์สใหม่ด้วยนะครับที่จะถึงก็คือพฤษภาคมปี หกห้า นะครับก็อัดสดคอร์สไหนก็เอาไปลงในออนไลน์คอร์สนั้นเช่นเดียวกันครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วชิ ขีด ติวเตอร์ ดอท คอม นั่นเองนะครับ คนที่สมัครคอร์สนี้ไปนะครับจะได้รับหนังสือเล่มนี้ครับ คือหนังสือตะลุยโจทย์ NETSAT มขนะครับหนากว่า สามร้อย หน้า ในหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับในหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยเนื้อหาคณิตศาสตร์มปลายทั้งหมดนะครับอันนี้พี่ไอ้แถมให้น้องอันนี้ฟังดีๆก่อนนะ พี่ไม่ได้บอกนะครับว่าคณิต NETSAT เนี่ยต้องเรียนมปลายมาทุกบท แต่อันนี้พี่ถาม เอ้ยพี่ไม่ใช่ถาม พี่แถมนะเว้ย พี่แถมให้น้องๆเนี่ยเอาไว้อุ่นใจเผื่อเอาไปสอบคณิตวิชาสามัญได้ด้วยเผื่อเอาไปสอบคณิต แพท หนึ่งได้ด้วย โอเคปะนะครับ จะอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ พี่ไอ้แทรกไว้ในส่วนของข้างหลังครับทุกคน อย่างเช่น Matrix นะ อ่ะ อันนี้นะครับ ไม่รู้กล้องกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสใช่ปะเออนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เอาเป็นว่ามันมีครบถ้วนแล้วจริงๆนะครับ คณิต NETSAT เดี๋ยวพี่ไอ้ ตัดไฟล์นะครับ ตัดภาพไปที่ตัวไฟล์ iPad ดีกว่า พี่จะได้โชว์น้องๆนะครับว่าเฮ้ยไอคอร์สเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับน้องนะครับตะลุยโจทย์เลข NETSAT นะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ตัดตะลุยโจทย์นะเว้ยจะมีสรุปสูตรด้วยโอเคปะจะมีการสอนใหม่หมดเดี๋ยวน้องๆไม่เข้าใจสอนใหม่หมดนะครับเนื้อหาคณิตเป็นยังไงปูพื้นฐานใหม่หมดที่จำเป็นที่เน้นนะครับที่จำเป็นสำหรับสอบ NETSAT นะครับอ่ามาดูนะครับคือโปรไฟล์ของพี่นะครับเดี๋ยวบางคนแบบไม่รู้จักพี่เพิ่งมารู้จักเพราะว่าพี่เพิ่งมาทำกวดวิชาเต็มตัวตอนนี้นะครับพี่ก็จบจากคณะแพทยศาสตร์แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้ที่หนึ่งคณิตสมาคมระดับภาคอีสานได้ที่หนึ่งคณิตโควต้ามขสมัยที่พี่อยู่ปีห้าเก้านะครับแล้วก็โอลิมปิกวิชาการคณิตศาสตร์ถึงค่ายสามนะครับผมอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นคำนิยมต่างๆอ่าน้องๆเอาไว้ stop tape ดูก็ได้นะครับถ้าอยากดูรีวิวมีหลายคนที่ทักมาถามว่าเฮ้ยน้องเฮ้ยพี่ขอรีวิวการเรียนหน่อยนะครับน้องสามารถดูในตรงนี้ได้เลยนะอ่ามารู้จัก NETSAT กัน NETSAT คืออะไรนะครับ NETSAT คืออันนี้น้อง NETSAT คือศูนย์ทดสอบการเรียนรู้ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประเมินความสามารถในการเรียนรู้ของนักเรียนระดับม.ปลายนะฮะจะเป็นสิ่งที่มาแทนโควต้ามขนั่นเองนะทุกคนอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก NETSAT นะคนไหนที่เรียนกับพี่เนี่ยพี่จะให้น้องๆเนี่ยมีการทดสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับเป็นทั้งข้อสอบคณิต NETSAT มขปีหกสามเมื่อก่อนเนี่ยนะครับน้องพี่ต้องรีวิวให้น้องฟังเว้ยว่าเมื่อก่อนเขาไม่เรียกว่า NETSAT นะเว้ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าโควต้ามขภาษาแบบไทยบ้านเลยนะฮะโควต้ามขภาษาไทยบ้านเลยน้องทีนี้ครับเขาจัดการเปลี่ยนใหม่ครับน้องโอ้ยชื่อกูไม่อินเตอร์ว่ะเขาเปลี่ยนใหม่ มันมีช่วงหนึ่งที่หยุดสอบไปเพราะว่าทางส่วนกลางเขาไม่ให้จัดสอบเองไม่ให้มขจัดสอบเองก็เลยหยุดจัดสอบไปแล้วก็ไปจัดสอบใหม่อีกรอบหนึ่งใช้ชื่อว่าสมรรถนะมขน้องๆคนคงเคยได้ยินคำนี้นะฮะสมรรถนะมข โอเคนะครับทีนี้โควต้ามขเกิดวิวัฒนาการมาเป็นสมรรถนะมขหรือสองปีก่อนเนี่ยที่สอบเป็นสมรรถนะมขครับทุกคนต่อมาครับสมรรถนะมขเปลี่ยนใหม่ปีล่าสุดครับเป็น NETSAT นะฮะ NETSAT ส่วนเจาะลึก NETSAT เป็นยังไงน้องไปดูคลิปเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับพี่ไอขอเรียกรวมเลยละกันนะครับขอเรียกโควต้ามขขอเรียกสมรรถนะมขเก่าขอเรียกรวมเป็นชื่อคำว่า NETSAT นะทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ NETSAT มขปีหกสามพี่ไอก็จะให้น้องๆทดสอบนะครับทดสอบ NETSAT หกสามก่อนเรียนหลังเรียน NETSAT มขหกสี่ก่อนเรียนหลังเรียนรวมถึงอัปเดตล่าสุดพฤษภาคมปีหกห้าคอร์สที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงน้องที่สมัครเรียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องจะได้รับการทำข้อสอบก่อนเรียนคณิต NETSAT ปีหกห้าและคณิต NETSAT หลังเรียนนะครับหลังเรียนพี่ก็จะพาน้องๆทดสอบโดยพี่คาดหวังว่าทุกคนที่เรียนกับพี่จะได้เก้าสิบ up กันทุกคนนะครับคือน้องบอกว่าเก้าสิบ up มันบอกข้อสอบเหรอจริงๆไม่ใช่แต่ว่าถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์ถูกจุดและ NETSAT มันไม่ได้ยากขนาดนั้นน่ะพี่ว่าน้องแปดสิบ up เก้าสิบ up มีลุ้นร้อยเต็มกันทุกคนนะครับโดยพี่มีความเชื่อแบบนี้ครับน้องคือความพยายามน้องอยู่ที่ไหนอ่ะความสำเร็จแม่งอยู่ที่นั่นเว้ยโดยที่ข้อสอบอันเนี้ยมันไม่ได้เวอร์เกินไปน้องทำได้นะฮะ อ่ะก็จะเป็นคอร์สนี้อันนี้คือคือหน้าปกเก่าจริงๆมันคือคอร์สเดียวกันนะครับทุกคนเนาะมันเป็นคอร์สเดียวกับคอร์สหน้าปกเนี่ยนะฮะหน้าปกเดียวกันอันเดียวกันพี่ไอแค่ renovate จัดทำสถาบันใหม่บิวใหม่นะครับพูดง่ายๆนะฮะคือในคอร์สนี้ครับก็จะมีแนวข้อสอบคณิตปีหกสามนะตามที่พี่บอกเลยมีทั้งแนวข้อสอบคณิตปีหกสามมีแนวข้อสอบคณิตปีหกสี่รวมถึงแนวข้อสอบคณิตปีหกห้าแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงข้อสอบนะครับพี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยคงอยากทบทวนพื้นฐานก่อนนะถ้าพี่เป็นเด็กที่แม่งมาเรียนวชินะครับพี่ก็อยากรู้เนื้อหาเหมือนกันนะครับว่าเนื้อหา NETSAT ไอเชี่ยที่กูแม่งต้องรู้ก่อนสอบอะมีอะไรบ้างวะนะครับน้องๆอ่ะตามสไลด์รูปนี้เลยนะฮะตามสไลด์รูปนี้เลย อ่ะเด็กๆสามารถดูในนี้ได้เลยครับโหคนดูกว่าห้าสิบแปดคนโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะตัดคลิปนี้นะครับเอาไปลง YouTube นะ โอเคนะครับ โอ้โห นะมาพี่พูดต่อนะครับคือถ้าพี่เป็นเด็กใช่ปะพี่แม่งก็ต้องอยากเรียนเนื้อหาคณิต NETSAT อยู่ละเนาะเนื้อหา NETSAT เนี่ยเท่าที่พี่รีวิวข้อสอบมาเอาสามปีย้อนหลังก่อนนะสามปีย้อนหลังนะครับมันจะเป็นแบบนี้น้องมันจะมี part มต้นนะแล้วก็ part มปลายนะครับ part มต้นและ part มปลายพี่ไอ้ขอแบ่งก่อนเป็นส่วนที่ไม่ใช่เลขาคณิตนะส่วนที่ไม่ใช่เลขาคณิตเนี่ยพี่ขอเรียกว่าพีชคณิตละกันมันมันอาจจะไม่พีชคณิตเป๊ะๆแต่ขอเรียกแบบนี้นะครับสิ่งที่น้องจะเจอนะครับน้องต้องทบทวนก่อนนะครับคือเรื่องเลขยกกำลังหรือว่าพวกรากที่สองรากที่สามพี่จะปูพื้นฐานใหม่หมดคนไหนที่ไม่แม่นอยู่แล้วอ่ะน้องแม่งไม่เป็นไรคนไหนที่แม่งเทพอยู่แล้วมึงถือว่ามึงทบทวนเอา for sure เวลาไปในห้องสอบน้องจะได้ร้อยเต็มกันนะครับส่วนอีกเรื่องนะครับที่เห็นออกข้อสอบปีล่าสุดคืออัตราส่วนนะวันนี้ไม่ได้พาน้องๆดูข้อสอบแต่บอกนะว่ามันจะออกเรื่องอะไรบ้างแล้วจะบอกด้วยว่าพี่จะสอนเรื่องอะไรให้น้องๆบ้างนะครับมีออกเรื่องอัตราส่วนการแปรผันแม่งออกเว้ยคือมึงครับถ้ามึงจะเอาไปตบ กูใช้คำว่าตบข้อสอบ NETSAT เปี้ยงให้มันได้ร้อยเต็มเนี่ยมึงต้องรู้แล้วว่าการแปรผันเนี่ยมีสองแบบแปรผันแบบแปรผันตรงกับแปรผกผันนะครับน้องแม่งต้องรู้ในหัวพี่จะติวให้น้องนะครับรวมถึงการแก้สมการธรรมดาโอเคมันง่ายก็จริงแต่ว่าอย่าตกม้าตายในห้องสอบพอมันสำคัญมากคะแนนนะครับการเขียนทศนิยมซ้ำมาเพิ่มนะครับในปีนี้นะครับคือมันออกแบบนี้ไว้น้อง หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง การเขียนแบบนี้หมายความว่าอะไรพี่มันหมายความว่ามันคือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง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  ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่พาน้องทำพี่พาน้องเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนข้อสอบปีนี้มันถามแล้วก็เทคนิค conjugate นะครับ conjugate ทั้งจำนวนเชิงซ้อนและ conjugate ทั้งรากนะครับรากของอ่ามันจะเป็นเนื้อหาแบบนี้เนาะ อ่า root สามบวกสี่ส่วนด้วย root สามลบหนึ่งแบบเนี้ยมันให้เขียนอยู่ในรูป a บวก b อะไรแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวพี่พาน้องทำนะครับคือ conjugate ธรรมดานี่แหละรวมถึงเนื้อหาของม.ปลายนะครับได้แก่เรื่องตรีโกณมิติตรีโกณมิติออกทั้งม.ปลายและม.ต้นนะครับม.ต้นก็คือไซน์สามสิบเป็นอะไรนะครับตรีโกณมิติม.ปลายก็คืออะไรไซน์สองเซตาแบบเนี้ยพี่พาน้องจำสูตรใหม่ทั้งหมดจำนวนเชิงซ้อน จำนวนเชิงซ้อนก็ออกนะครับโจทย์แนว puzzle ก็ออกรวมถึงสถิติก็มีเล่นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในปีนี้น้องๆไปดูกันได้นะแนวข้อสอบปีล่าสุดข้อสุดท้ายเนี่ยเขาถามเรื่องสถิติส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานพี่ไอซ์จะพาน้องๆทบทวนโดยไม่จำเยอะเกินไปสมองเราอ่ะมันจำกัดเราติวแต่ส่วนที่สำคัญดีกว่าแล้วเอาสมองบางส่วนที่เหลือไปจำในวิชาอื่นไปเน้นในวิชาที่เราไม่ถนัดนะครับ โอเคนะอ่ะ มีน้องๆคนไหนนะครับสงสัยเพิ่มเติมสามารถถามได้เดี๋ยวพี่จะข้ามไปส่วนเลขาคณิตนะครับอ่าถามกันได้เลยครับพี่ไอซ์ถือว่าพักเบรกด้วยนะครับ ถามกันได้เลยนะครับตอนนี้พี่เปิดช่องให้ถามแล้วนะครับหรือว่าน้องๆอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ NETSAT อะไรถามมาได้นะครับสู้ๆครับน้องไอซ์ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณฮะ ไม่ได้ไลฟ์นานครับพี่ไม่ได้ไลฟ์นานครับพี่เน็ตนะเพิ่งมาไลฟ์วันนี้ครับ พี่เน็ตเดี๋ยวผมนะครับผมว่าจะทำ YouTube นะ ผมคิดละ topic นะครับกว่าจะจบหมอนะครับเนี่ยผม plan แล้วพี่แต่ผมยังไม่อัดนะครับ ผม plan แล้วครับผมจะทำ YouTube เรื่องกว่าจะจบหมอ นะครับพี่ พี่เน็ตนะครับทุกคนก็เป็นนะครับเป็นเป็น chief แล้วปะพี่ เป็นแพทย์เฉพาะทางกำลังเรียนแพทย์เฉพาะทางนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับใกล้จบแล้วนะครับกว่าจะจบหมอตอนอะไรแบบนี้นะครับตอนชั้นคลินิกเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับรอติดตามกันใน YouTube ได้ว่าจะอัพอัพ week ละตอนนะครับทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับถ้าทุกคนอยากทำอยากถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้พี่คิดว่าอาจจะมีทั้งคอนเทนต์มีสาระและคอนเทนต์ไม่มีสาระนะครับ plan ไว้ละนะครับทุกคน พี่เนทผมอ่ะ ปีนี้ใช่ปะมันเป็นการจับฉลากพี่แล้วทีเนี้ยนะครับ ทีนี้ครับผมอ่ะได้แพทย์รอบสามครับคือมันจะแบ่งออกเป็นแพทย์รอบหนึ่งรอบสองรอบสามโดยการ random อะครับพี่แล้วผมบังเอิญได้รอบสามพอดีเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับว่าจะได้ลงจังหวัดไหนหรือว่าสุดท้ายจะไปสาย skin อะไรแบบนี้นะครับ ต้องรอลุ้นกันครับมีหลายปัจจัยนะฮะ คอร์สนี้มีสอนสดไหมครับคอร์สนี้มีสอนสดครับเป็นน้องๆจังหวัดขอนแก่นนะครับตามที่พี่บอกน้องๆไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปไลฟ์แล้วอ่ะบอกอีกทีนะครับคลิปนี้มีการสอนสดนะครับเป็นคอร์สสดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นตึกเก่าพี่เบนนะครับสอนสดนะครับคอร์ส NETSAT มขสอนสดนะครับสอนสดพี่แนะนำเฉพาะเด็กขอนแก่นนะน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเออไม่เป็นไรก็ได้นะครับน้องๆสามารถมาลงเรียนออนไลน์กับพี่ไอซ์ได้เลยนะครับที่นี่เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท washi tutor ดอท คอม หรือว่าเพจเนี่ยทักมาถามก็ได้เดี๋ยวทีมงานพี่ไอซ์คอยตอบนะครับสอนสอนสดนะครับที่ตึกเก่าพี่เบนนะครับหน้าขอนแก่นวิทย์นะครับตึกเก่าพี่เบนบริเวณขอนแก่นวิทย์นะครับตึกเก่าพี่เบนพี่เบนฟิสิกส์อะครับทุกคนเออไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ บี เอ็น Trust นะครับ เดี๋ยววันเวลาพี่ไอซ์แจ้งอีกทีนะครับเดือนพฤษภาคมปีหกสี่นะครับ สบายสบายคิดอะไรก็ทำอันนั้นพี่ไม่รบกวนอีอีหลังไมค์ค่อยคุยกันขอบคุณครับพี่ หนูอยากติดแพทย์มขโอเคได้ครับ เดี๋ยวไว้พี่ทำนะครับมาพี่ขอเข้าเรื่องต่อนะครับทุกคนนะระหว่างนี้ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับสอบถามพี่ได้นะครับโอเคครับทุกคน ต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับในส่วนของเรขาคณิตนะครับที่พี่จะติวน้องๆนะฮะเนื้อหา part มต้นก่อนเลยนะเนื้อหา part มต้นมีอะไรบ้างพีทาโกรัสคำน้องเท่ากันทุกประการออกแต่ปีล่าสุดไม่ออกแต่สองปีก่อนออกออกทุกปีนะครับสามเหลี่ยมคล้ายเล่นนะครับปีนี้ก็เล่นนะพื้นที่นะครับพื้นที่จัตุรัสพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูต้องติวพื้นที่ผิวและปริมาตรเช่นกันนะครับปีนี้นะครับออกเรื่องปริมาตรของทรงพีระมิดนะครับทรงพีระมิดดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าพื้นที่ผิวเนี่ยกูต้องทบทวนให้น้องหมดเลยทั้งพื้นที่ผิวลูกบาศก์นะครับพื้นที่ผิวลูกบาศก์พื้นที่ผิวทรงกลมพื้นที่ผิวทรงกลวยโอ้โหปริมาตรทรงกลวยปริมาตรทรงกลมน้องจะได้เรียนทั้งหมดรวมถึงสมบัติของวงกลมน้องพอพี่พูดแบบนี้สมบัติของวงกลมเด็กหลายคนเออแดกเด็กม สี่ ม ห้าที่ผ่านมาเออแดกว่าเฮ้ยสมบัติของวงกลมคืออะไรวะพี่สมัยม สามกูไม่ตั้งใจเรียนวะพี่นี่น้องมันคือเรื่องนี้ฮะ สมบัติของวงกลมที่พี่จะติวน้องๆนะครับ น้องจำได้ไหมครับมุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวงนะฮะก็จะทบทวนอันนี้ให้น้องรวมถึงสูตรนี้มุมที่อยู่ภายใต้ส่วนโค้งเดียวกันเนี่ยส่วนโค้งตรงนี้นะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับอ่าอันนี้เราก็จะทำการทบทวนให้น้องๆด้วยนะครับรวมถึงมุมของสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับโดยที่เส้นตรงนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเส้นนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมุมตรงนี้จะเป็นเก้าสิบองศานะก็จะติวให้น้องๆใหม่หมดเลยนะครับเอาเป็นว่าปูพื้นกันใหม่หมดนะครับถือว่า กูมีคติแบบหนึ่งครับน้องถึงแม้มันจะเป็นเนื้อหาม สาม เวลากูติวเนี่ยกูเชื่อว่าพวกมึงแม่งไม่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ม สาม ดังนั้นกูจะถือว่ากูสอนใหม่หมดนะครับเนื้อหาพวกนี้ถือว่าสอนใหม่หมดนะครับโดยที่ ต่อโดยที่พอจบมต้นแล้วพี่จะพาน้องๆมาดูมปลายมปลายครับน้องมันจะออกเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์การออกเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์ปีล่าสุดออกเรื่องการสร้างสมการเส้นตรงนะครับน้องจะต้องสร้างสมการเป็น y เท่ากับ mx บวก c อ่ะสร้างยังไงนะครับรวมถึงโจทย์ภาคตัดกรวยนะครับโดยที่มันเน้นเรื่องพาราโบลาและวงกลมเน้นมากๆออกเยอะมากนะครับอันนี้โน้ตไปนะออกเยอะมาก ปีนี้ออกสามข้อครับคนไหนไม่ได้เหมือนมึงเทคะแนนทิ้งอ่ะเหมือนมึงปล่อยคณะที่มึงตั้งเป้าไว้หลุดออกไปนะครับพี่ไอไม่ได้บอกนะครับทุกคนขอเน้นย้ำในไลฟ์ครั้งนี้นะพี่ไม่ได้บอกว่าน้องทุกคนที่เรียนกับพี่แม่งต้องเป็นหมอเหมือนกูอะไรแบบนี้กูไม่ได้บอกแบบนั้นแต่สิ่งที่พี่ตั้งใจนะครับให้เด็กทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะสายสุขภาพได้แก่ทันต ได้แก่คณะแพทยศาสตร์ทันตแพทย์เภสัชนะครับสัตวแพทย์รวมถึงพยาบาลนะครับและนะครับ คณะสายอื่นนะครับ เช่นคณะสายบริหารบัญชีที่ต้องใช้วิชาคณิตศาสตร์ คณะวิศวะสามารถมาลงเรียนได้หมดครับ พี่จะตั้งใจจะทำให้น้องได้คะแนนคณิตดีๆ แล้วน้องสามารถนะครับเอาคะแนนพวกนี้ไปเลือกในคณะที่น้องต้องการได้ นี่คือนี่คือคอนเซปต์ของ Washi Tutor Washi Tutor ไม่ได้มุ่งเน้นแต่ให้น้องเข้าแพทย์นะครับอ่ะอันนี้พี่ฝากไว้ด้วย แต่ถ้าน้องๆสนใจอยากสอบถามว่าเวลาเรียนแพทย์เป็นยังไง น้องสามารถ inbox มาถามพี่ทีหลังได้นะครับอ่ะนี่คือเนื้อหา part เนื้อหาทั้งหมดที่น้องๆจะได้เรียนกับพี่นะครับ รวมถึงตะลุยโจทย์แนวข้อสอบอ่ะอันนี้พี่ไอขอแทรกนะครับ ขอแทรกนิดนึง อันนี้ขอแทรกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวพี่ไอตัดภาพไปที่ตัว กล้องของพี่ไอนะครับ โอเค โอเค นอกเหนือจากนี้นะครับ เมื่อกี้ทั้งหมดคือเนื้อหาที่น้องๆจะได้เรียนจากคอร์สของพี่ แต่พี่ยังรวบรวมแนวข้อสอบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าสถาบันการเรียนรู้จากประเทศญี่ปุ่น เอามาติวน้องๆโดยเฉพาะเพื่อที่จะครอบคลุมนะครับ ข้อสอบจากทั่วทุกมุมโลกมาให้น้องๆนะครับ เพราะว่ามขเนี่ยเขาเน้นแนวข้อสอบของซูเคนนะครับ พี่ไอคิดว่าเน้นซูเคนมาก พี่ก็เลยนำมาติวให้น้องๆโดยเฉพาะนะครับ จะได้เตรียมพร้อมให้มันพร้อมมากที่สุด ให้เราสามารถแบบเออแบบมั่นใจจริงๆนะครับ ก่อนเข้าห้องสอบนะครับ อันนี้พี่ไอก็รวบรวมมาให้น้อง โดยที่พี่ไอจะติวแนวข้อสอบตัวนี้นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ให้น้องๆอีกกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เรียนสดๆไปด้วยกันเลยนะครับ คนที่เรียนออนไลน์ก็จะได้เรียนออนไลน์ไปด้วยกันเลยนะ ตรงนี้นะครับเน้นสำคัญมาก ทีนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างวิทยายุทธอีกชั้นหนึ่งนะครับ พี่ก็จะติวแนวข้อสอบ หกสาม หกสี่ หกห้า และตบด้วยแนวข้อสอบโควต้ามขเก่าที่เขาบอกว่าเป็นตำนานระดับความยากสมัยที่พี่ไอได้ที่หนึ่งคณิตโควต้ามขนะครับ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้น้อง ไม่ว่ามขจะออกแนวไหนออกแนวง่ายกว่าเดิม ออกแนวยากกว่าเดิม หรือออกแนวประหลาดนะครับ พี่คิดว่า Washi Tutor สามารถติวได้ครอบคลุมมากที่สุดแล้วนะครับ ทุกคน สามารถมาลงเรียนได้นะครับ อันนี้ขอทายทายเต็มที่นะครับทุกคนพี่มั่นใจมากเพราะว่าพี่สรรหาเตรียม ทั้งเนื้อหาเตรียมทั้งโจทย์จากทั่วทุกมุมจริงๆนะครับ ทุกคนก็ฝากไว้ด้วยคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนนะครับ คนไหนที่สมัครภายในวันนี้นะครับ ตอนนี้คอร์สมัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ปะถ้าคนไหนสมัครภายในวันนี้นะครับ พี่น้องบอกว่าวันนี้คือสี่ทุ่มสิบห้าไอ้สัสงั้นเอาแบบนี้พิเศษพิเศษเฉพาะคนที่ดูไลฟ์วันนี้นะครับวันที่สี่มีนานะครับ วันที่สี่มีนาสองห้าหกห้านะครับ คนไหนที่ดูไลฟ์วันนี้ เราสมัครภายในวันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่ห้ามีนาสองห้าหกห้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสดหรือคอร์สออนไลน์นะครับ พี่ไอลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท น้องบอกคุณลดอีก สี่ร้อย เอาเดี๋ยวคนที่เขาสมัครทีหลังเขาน้อยใจ เอาเป็นว่าแค่ สี่ร้อย เนาะนะครับ ถ้าคนไหนสนใจก็สมาสามารถสมัครภายในพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคนไหนสมัครไม่ทันก็ไม่เป็นไร สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ น้องจะได้รับหนังสือที่พี่ไอให้ไป รวมถึงกระเป๋าน่ารักน่ารักจาก Washi Tutor ด้วยอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะพี่ไอขอจบการนะครับ จบการบันทึกเท่านี้แหละ คนไหนที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักมาถามพี่ได้นะครับ ที่เพจ Washi Tutor by พี่ไอซ์นะครับ ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ชวนเพื่อนๆกันมาเรียนได้เลยนะครับ ทุกคนโอเคครับ บ๊ายบาย